สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องฐานิตย์แม่บ้านพอเพียงค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆอย่างแกงไก่หน่อไม้ดองนะคะ วันนี้มีหน่อไม้ดองมานำเสนอนะคะ ตัวนี้แม่บ้านดองเองนะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะแม่บ้านเคยทำคลิปไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ มีวิธีการทำนะ ใช้หน่อไม้ดองนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ คือประมาณ 3 ขีดนะคะ แล้วก็จะมีหางกะทิค่ะ 1 ถ้วยนะคะ หัวกะทิค่ะ 1 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็อกไก่ 1 ชิ้นค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ พริกแกงค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าความเผ็ดตามชอบเลย จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบมะกรูดฉีกแบบนี้นะคะ วันนี้จะใช้ผงปรุงรสด้วย แล้วก็มีพริกแดงหั่นนะคะ ตัวนี้เราจะเพิ่มสีสันให้เขาเนาะ เดี๋ยวไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่กะทิลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ พริกแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราใส่ไก่ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปเลย เราจะรวนไก่ก่อนนะคะ ใส่หัวกะทิส่วนที่เหลือลงไปนะคะ ไก่สุกแล้วนะคะ ใส่หางกะทิส่วนที่เหลือลงไปเลย จากนี้เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่หน่อไม้กัน น้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ เรามา ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้เราดองเองอร่อยนะคะ จากนั้นก็มาปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆนิดนึงนะคะ แล้วที่เหลือก็เป็นผงปรุงรสนะคะ คนค่ะ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้แกงของเราเดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะปล่อยให้กะทิแตกมันสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงลงไปค่ะ ตอนนี้กะทิของเราแตกมันนะคะ แม่บ้านก็จะคน แล้วก็ขออนุญาตชิมสักนิดนึงนะคะ ถ้ารสชาติได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดเลย เพิ่มกลิ่นหอมให้แกงของเรานะคะ เราก็ใส่พริกแดงลงไปค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็ให้ใบมะกรูดส่งกลิ่นหอมอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะปิดเตาเลย จากนั้นก็จะ เรียบร้อยค่ะ แกงหน่อไม้ของเรา แกงไก่หน่อไม้ดอง เดี๋ยวแม่บ้านตักเสิร์ฟเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาออกมาประมาณนี้เลย รสชาติตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่บ้านขออนุญาตตักเสิร์ฟแป๊บนึงค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงไก่หน่อไม้ดองของแม่บ้านพอเพียงค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ แล้วก็เมนูบ้านๆนะคะ ไว้เพื่อนๆไปลองทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านพอเพียงด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ